มาค่ะ มาดูไพ่ Oracle นะคะของ พันตานะคะ วันนี้ไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้าง บูลลี่ ช่วงนี้มีเรื่องที่ใครอาจจะกลั่นแกล้งคุณนะ แต่เรื่องที่เป็นบูลลี่ใครหรอ หวาดกลัว มีเรื่องที่กลัว อ่าจ้ะ แล้วก็ ถ้าแบบนี้มันเหมือนคนขอทานคลำทาง การที่ไม่รู้ เอาทำไมภาพมันขึ้นมาบอก เฟรนชิพ มีเรื่องเพื่อนเข้ามา มีเรื่องของการโกรเป้าหมาย ไอเดีย อ่ะพี่มองดูแล้วจาก ใครก็ตามที่เข้ามาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ เพราะว่า คุณกำลังเจออยู่ในสถานการณ์หรือคุณอาจจะผ่านพ้นในเรื่องของการบูลลี่ การที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือใครก็ตามในในในที่ทำงานหรือคนที่แบบใกล้ชิดของคนที่แบบ อยู่ในสังคมเดียวกับคุณเนี่ย เขา มีการบูลลี่คุณ มีการแบบไม่ชอบพอกันแกล้งหรืออะไรก็ตาม มีการความกลัวหรือความไม่ชอบพอใจ คนไม่รู้เลยว่าเจออะไรบางอย่างบ้าง แต่คุณอยู่ๆคุณก็จะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มันผุดขึ้นมา ปริ้งแวบขึ้นมาค่ะ ไอเดียบางอย่างกำลังเกิดขึ้นอยู่นะ ไม่รู้ว่าไอเดียนั้นนะมันมีอะไรบ้าง การช่วยเหลือ การช่วยเหลือเช่นคุณกำลังจะลุก ขึ้นมาได้จากความเจ็บปวด การเศร้าโศกเสียใจด้วยการยื่นมืออาจจะเป็นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากอะไรบางอย่าง แล้วต่อไปคุณก็เริ่มหาต้นตอหรือหลักฐาน คุณกำลังจะได้หลักฐานชิ้นส่วนสำคัญ ว่ามันคืออะไรบางอย่างในชีวิตของคุณ ทำไมเขาเหล่านั้นถึงเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะ เอามีคนวันพุธ กัน เมถุน กุม กรกฎมีนพิจิก เมษสิงห์ธนู คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้ได้ได้รู้แล้วว่า เหมือนคนที่แบบหลักฐานกำลังจะได้หลักฐานหรือข้อพิสูจน์อะไรบางอย่าง เออ บางทีเป็นเพ่อคุณเองหรือเป็นเพ่อเขาหรืออะไรบางอย่าง คุณกำลังเก็บรวบรวมหลักฐาน ไม่รู้มันอาจจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคตเหมือนเช่นพิง คือถ้าเกิดเราใครทำอะไรกับเรา เราเขาก็จะได้รับแบบเดียวที่เขาทำกับเราไว้นะ โอเคค่ะ ไม่รู้ไพ่นี่วันนี้เขาจะซีเรียสไปหน่อย ที่คำแนะนำที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ โอเคนะคะ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะคะ แล้วก็รอดูคลิปถัดไปได้เลยจ้า